สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราทีมงาน 40 กินแซ่บ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสของพวกเราหลายๆคน ตามคอนเซปต์เลยครับ มาหาดูหมูปิ้งแซ่บๆกินกันครับ ได้มาแล้วสามไม้พอตอนเช้า ไปเดินทางต่อ หลังจากหยุดยาวเข้าพรรษา 3 วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็กลับมาสู้งานกันต่อครับผม เช้านี้ก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้เอางานไปส่งลูกค้าที่บางบ่อก่อนเลยหนึ่งเที่ยว ตอนนี้ก็อยู่บนถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพ อยู่ใต้สะพานบูรพาวิถี เส้นทางที่จะไปลูกค้าที่บางบ่อ ไปได้สองเส้นทาง แต่วันนี้มาเส้นทางบางนาตราด ปกติจะวิ่งเส้นทางสุขุมวิทสายเก่ามุ่งหน้าคลองด่าน แล้วค่อยเข้ามาแยกบางบ่อ ตอนนี้พวกเราถึงแยกบางบ่อแล้วครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายใต้สะพานลอยที่เขียนว่าพานาโซนิกครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าไป แต่ว่าช่วง 4 โมงเย็นขึ้นไปเนี่ย ไม่อยากผ่านหรอกครับ เพราะว่ารถมันเยอะ เพราะว่าทางซ้ายก็เป็นตลาด เป็นแหล่งชุมชน อีกอย่างก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วยครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเฉี่ยวชน รถติด รถใหญ่เข้ามา เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไป มุ่งหน้าไปแยกบางบ่อบางพลีครับผม ตรงไปอีกประมาณ 2-3 กิโลโดยประมาณครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกไฟแดง บางบ่อ บางพลี เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปทางบางพลีพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปบางบ่อ เลี้ยวขวาไปบางพลี อีกประมาณ 1 กิโลเมตรก็จะถึงลูกค้าแล้วครับ ข้างในลูกค้าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปถ่ายภาพทุกกรณี ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ประมาณ 100 เมตร ถึงแล้วครับผม อยู่นี่ครับ ข้างในก็จะถ่ายคลิปการทำงานทำภารกิจไม่ได้ เดี๋ยวออกไปเจอกันข้างนอกครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วครับ พวกเราก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางมาหาทานข้าวครับ ตอนนี้เราอยู่สามแยกซ้ายไปบางบ่อ ขวาไปสุขุมวิทสายเก่า และวัดโคธาวาส เราต้องเลี้ยวซ้ายไปสุขุมวิทสายเก่า ตรงนี้เป็นถนนเลนสวน ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง หากใครผ่านมาเส้นทางนี้ครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ ถนนเส้นนี้ก็ช่วงน้ำทะเลหนุนก็จะขึ้นมาท่วมเต็มถนนเนี่ย มีแต่น้ำเค็มทั้งนั้น ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสามแยก สถานีตำรวจคลองด่าน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปชลบุรี ไปบางปะกง สถานีตำรวจคลองด่าน ตรงนี้ก็เป็นแหล่งผลิตปลาสลิดบางบ่อ ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการ ใครอยากชิมอยากลองก็แวะมาได้ครับ เส้นสุขุมวิทสายเก่า ฝั่งขาเข้าบางปะกง ดูครับ ตากปลากันเพียบเลย แวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ